กราบสวัสดีเพื่อนๆและพี่ๆทุกท่านด้วยนะครับ มาอยู่กับผม money PS เกี่ยวกับการหาเงินฟรีไปด้วยกันในของ True Money Wallet นะครับในของตัวแอป Cashzine นี้หลังจากที่ผมได้ทำการถอนเงินไปในของตัวคลิปที่แล้วนะครับ และก็ในของคลิปนี้ก็จะมาดูว่ายอดที่ทำการถอนเงินเข้าหรือยังก็ผมก็ทำการรอไปแล้วนะครับ ก็ รอประมาณ เจ็ด วันหรือว่า ห้า วันได้แล้วนะครับ ซึ่งผมถอนไปในของวันเสาร์นะครับเนาะโอเค เดี๋ยวเราไปดูในของประวัติในการถอนกันดีกว่านะครับ ก็มาตรงที่หน้าของฉันแล้วก็ไปที่บันทึกเลยนะครับ ก็กดเข้าไปได้เลยนะครับ เดี๋ยวขอปิดโฆษณาสักครู่นะครับ ถ้ามีโฆษณานะ แต่ว่าเหมือนจะไม่มีนะครับ โอเค แล้วให้เราทำการกดไปที่การแลกของฉันนะครับ ตรงนี้เลยนะครับ ที่ผมได้ทำการถอนไปนะครับ เอ่อถ้า ทุกคนดูตัวคลิปที่ผมถอนไปก็น่า น่าจะเห็นอยู่นะว่าผมถอนถอนวันที่ไหนนะครับ วันที่เท่าไหร่นะครับ ก็ได้ได้รับเงินมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ถอนในของวันที่สองเนาะก็น่าจะเป็นวันเสาร์นะ ถ้าจำไม่ผิดในของตัวคลิปที่ผมลงไปนะครับ และได้รับเงินมาในของวันที่เจ็ดนะครับ ก็ได้รับมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็การชำระเงิน สองร้อยห้าสิบ บาทสำเร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับอ่าก็ประมาณนี้เลยนะครับ ส่วนในของตัวคลิปที่ผมได้ทำการถอนไป สองร้อยห้าสิบ บาท ก็คือตัวคลิปนี้นะครับ นี่นะอ่าทุกคนเห็นอยู่เนาะนี่ครับ หาเงิน สองร้อยห้าสิบ บาทฟรีๆเข้า Wallet นะครับ ก็ตามนี้ก็ได้ถอนไปในของตัวคลิปนี้ แล้วก็ตัวคลิปอ่า ล่าสุดก็คือตัวคลิปที่ผมกำลังจะทำนี้ก็จะเป็นในของว่าอัปเดตว่าได้รับเงินหรือยังนะครับ แต่ก่อนที่เราจะไปดูยอดเงินว่าเข้าในของ True Money Wallet หรือยังนะครับ เรามาดูในของตัวอีเมลที่เขาได้ทำการส่งมาให้เรานะครับ ก็ผมรู้สึกว่าช่วงนี้นะครับ ถ้าเราทำการถอนเงินในของตัวแอปพลิเคชัน หรือว่าเป็นเครือข่ายเดียวกันในของตัว Cashzine นะครับ แล้วก็หลายๆแอดดอนเบลอะไรประมาณนี้เนาะ ถ้าเราถอนเงินเขาจะมีการแจ้งข้อความมานะครับ ก็ประมาณนี้นะ เขาแจ้งมาปุ๊บนะครับ ก็ แสดงว่าผมได้รับเงินแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูในของตัวอ่า True Money Wallet กันนะครับ ตรงนี้เลยนะครับนะฮะ ก็ได้รับเงินมาแล้วนะครับ สองร้อยห้าสิบ บาทนะ แล้วก็ในของ หนึ่งร้อย บาทตรงนี้ก็จะเป็นในของตัวเว็บไซต์อ่า Oyster Club นะครับ ขอ ขอนอกเรื่องหน่อยแล้วกันนะฮะ ซึ่งผมก็ได้รับมาแล้ว หนึ่งร้อย นะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นในของตัวแอปพลิเคชัน Cashzine นะครับ ก็ได้รับมาแล้วอีก สองร้อยห้าสิบ บาทที่ผมได้ทำการถอนไปนะครับ ปุ๊บนี่นะครับ สองร้อยห้าสิบ บาทนะฮะ นี่เลยนะครับ เงินยอดเงินเข้า Wallet นะครับ ที่ได้ทำการถอนไปในของตัวแอปพลิเคชันนะครับ ที่หาเงินฟรีมาได้นานแล้วนะครับ ในปัจจุบันนี้ก็ยังจ่ายได้ตามปกตินะครับ โอ้ลืมไปในของวันนี้ผมยังไม่ได้ทำการกดลุ้นเลยนี่หว่า เดี๋ยวกดลุ้นก่อนนะครับ กดลุ้น iPhone สิบสาม นะฮะ ในของ True Money Wallet มันเป็นกิจกรรมเนาะสำหรับใครที่ยังไม่ได้ เล่นก็มาเล่นด้วยกันได้นะครับ เพื่อ ท่านอาจจะเป็นผู้โชคดีได้นะ ขอนอกเรื่องนิดนึงครับ พอดียังไม่ได้กดนะฮะ เออ ก็เลยมาลุ้นดูนะเผื่อจะได้ของอะไรบ้างนะฮะ ห้าบาทเหรอ ได้ส่วนลดเหรอ โอเค แค่นี้ครับผมอะไม่ได้นะ ถ้าได้ก็ถือว่าดีนะครับ แต่ว่ามันไม่ได้ ก็ไม่เป็นไรนะครับ อ่ะ ประมาณนี้นะฮะ ผมก็ได้รับเงินมาแล้วเนาะ ก็มาในของตัวแอป อ่า Cashzine นี้กันเลยนะครับ ซึ่งในของตัวแอปนี้นะครับ ก็ยังถอนได้ตามปกติ ส่วนในการจ่ายเงินก็รอนะครับ ถ้าเราถอนแล้วเราต้องรอนะครับ รอประมาณ ห้า วัน แต่ถ้าเราถอนในของวันเสาร์หรือว่าวันศุกร์นะครับ ก็ นับตั้งแต่วันที่หนึ่งไปเลย อ่า ไม่ใช่นับตั้งแต่วันที่หนึ่งครับ นับตั้งแต่วันจันทร์ไปเลยนะครับ ว่าเป็นวันที่หนึ่งนะครับ ที่เขาจะจ่ายเงินให้เรานะ ห้าวันครับ จันทร์อังคารพฤหัสศุกร์ประมาณนี้นะครับ ที่เขาจะจ่ายเงินให้เรา แต่ถ้าเราถอนในของวันเสาร์วันอาทิตย์ หรือว่าวันศุกร์ก็ต้องรอนะครับ นานหน่อยเนาะ โอเคนะครับ ถ้าจะถอนยังไงผมก็ขอแนะนำให้ถอนในของตัว ผมแนะนำให้ถอนในของวันอาทิตย์ดีกว่านะครับ เพราะว่าวันจันทร์เขาจะนับเลยนะครับ ก็ประมาณนี้ โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้เนาะสำหรับใครที่สนใจนะครับ หรือว่าใครที่ยังไม่ได้ทำในของตัวแอปนี้ก็มาทำด้วยกันได้ ใครที่ เพิ่งมานะครับ และอยากแนะนำเพื่อนๆ ก็สามารถแนะนำแนะนำเพื่อนได้นะ โดยการกดจากตรงนี้นะครับ คลิกที่นี่เพื่อเชิญนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นรหัสในการแนะนำเพื่อนๆเนาะ ก็ให้เราเอารหัสแนะนำนี้เอาให้เพื่อนๆไปใส่นะครับ เราก็เราก็จะได้รับคะแนน แล้วก็เพื่อนๆเราก็จะได้รับคะแนนเหมือนกันเอาไปแลกเงินฟรีได้นะครับ การใส่รหัสแนะนำของเพื่อนๆ หรือว่าของเรานะครับ หรือว่าของใครๆก็ตาม ก็สามารถใส่ได้จากตรงนี้นะครับ ใส่รหัสเชิญนะครับ มาตรงที่หน้าของฉันนะครับ ก็ประมาณนี้เนาะ ส่วนในของตัวแอปนี้ก็จะเป็นในของแอปที่ทำการอ่านข่าวนะครับ เยี่ยมจริงๆครับ <laughs> โอเคก็จะเป็นในของตัวแอปอ่านข่าวนะครับ ดู อะไรมากมายนะครับ ก็จะได้รับเหรียญนะครับ ก็ประมาณนี้เนาะ โอเค ในของตัวคลิปนี้ผมก็จะมาอัปเดตเรื่องในการถอนนะครับ ว่าได้รับเงินหรือยังหรือยังนะครับ สรุปแล้วนะครับ ได้รับอยู่ตามปกตินะครับ โอเคเนาะ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆ พี่ๆทุกท่านด้วยนะครับ กดไลค์ กดติดตาม และรอข้อมูลข่าวสารใหม่ๆต่อไปด้วยนะครับ บ๊ายบาย ไว้เจอกันในการคลิปหน้าครับ